ตามถึงความคืบหน้าซีรีส์คู่เราล่าสุดตอนนี้ไปถึงไหนแล้วในกระบวนการไหน
ก็ล่าสุดเลยครับวันนี้ก็อัปเดตเลยครับก็คือวันนี้เรามี fitting ชุดกัน
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ถ่ายแบบแบบโปสเตอร์กันแบบกับนักแสดงท่านอื่นๆด้วย
ใช่ครับ
ได้เห็นแบบภาพรวมของซีรีส์ว่าว่าจะภาพมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ครับก็จริงๆก็มีการได้ลงบทแล้วนะครับได้ลงบทกันไปเวิร์กช็อปกันไปแบบหลายๆหลายๆรอบแล้วด้วยนะครับก็มันได้มันได้แบบว่าได้เริ่มซึมซับความเป็นพี่หยางแล้วตัวโรสก็ได้จะซึมซับความเป็นน้องภูมิใจแล้วตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้ว
อ่า ใช่ ใช่ครับ อืม ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เริ่มรู้ยังว่าใครเป็น character ไหน
อะไรนะครับ
เป็น character ไหนที่ไป fitting อ่ะ
อ๋อก็ทราบแล้วครับเพราะว่าเราได้บทมาทำการบ้านกันก่อนครับก็ค่อนข้างที่จะรู้แล้วก็เราได้เวิร์กช็อปกับผู้กำกับด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจตัวละครมากขึ้นแล้วก็เราหาตรงกลางระหว่างผู้กำกับกับตัวของเราได้ครับ
ใช่ครับ
พอได้ fitting แล้วมันแบบว่าเห็นภาพมากขึ้นไหมคะกับการอ่าน
ใช่ครับมันก็จะได้เห็น character ของตัวละครว่า character แบบตัวละครตัวเนี้ยแบบชอบแต่งตัวยังไงแล้วก็มีลักษณะยังไงแบบวาง look ยังไงบ้าง
ใช่ครับแล้วเหมือนได้เห็นได้เห็นองค์ประกอบกับพี่ๆนักแสดงท่านอื่นไงครับมันก็แบบว่าเฮ้ยความแบบความความสีสันความบรรยากาศต่างๆมันเริ่มมาครับ
ใช่ อืม ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีความแบบว่าเอ้ยมาได้ถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมกับออฟโรดเองตอนที่เวิร์กช็อปเนี่ยมันก็จะมีบางซีนเอามาถ่ายรูปด้วยกัน
อ่า อ่า
มันก็ได้รู้สึกมันเริ่ม feel มันเริ่มมาแล้ว
เออจริงๆพอเล่นสนิทกันแล้วในเรื่องจะต้องเล่นมาเป็นพระนายกับพระเอกกับนายเอกอ่ะมันดูมันมันแตกต่างกันนะ
ใช่ แตกต่างครับเพราะว่าในเรื่องมันก็ไม่จะไม่ใช่ต้าห์อู๋-ออฟโรดแล้วมันก็จะเป็นพี่หยางกับภูมิใจแล้วซึ่งเราก็จะต้องสวมบทบาทของนักแสดงนะครับผมให้สวม
ใช่ครับ
character แล้วก็มีความแบบคล้ายคลึงกันบ้างแบบอะไรที่มันคล้ายกันแล้วก็มาใช้แบบระหว่างตัวจริงกับอ่านักกับตัวละคร
อะไรที่ว่าคล้ายกันที่
ใช่
อะไร
คล้ายในตัวละครของออฟโรดก่อน
เออ
ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นสีสันครับหมายถึงว่ารู้สึกว่ามีความ alert มีความแบบเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋
ใช
อ
่
พี่หยางก็ค่อนข้างจะ contrast กับผมเพราะว่าผมอะเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริง
อืม
พี่หยางจะเป็นคนที่มี background ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเขามีเรื่องจะต้องคิดเยอะมาทำธุรกิจอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นความเหมือนก็คือผมว่าอาจจะเป็นความรักก็ได้มั้งฮะ
อ่า ใช่ เออ
ต้องรอไปดูในซีรีส์นะครับ
เออแสดงว่าในเรื่องคือต้าอู่ก็คือต้องพูดน้อยลง
น้อยลงเยอะเลยครับก็
ก็คือต้องแสดงออกทางสีหน้าอย่างเดียว
ใช่อุ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
เอาไมค์ลงหน่อยดิเออ
อ๋อ
ไม่ไม่เพราะดูจากเราดูเรารู้สึกว่าเราอึดอัดในการที่รู้สึกว่าทำไมบทเราน้อยหมายถึงบทพูด
อืม
อ๋อ อุ้ยพี่รู้ด้วยอ่ะ ก็คือจริงๆมันยากเพราะว่าอย่างอย่างบทผมอะมันมันมันต้องใช้ inner กับ background ค่อนข้างเยอะ ซึ่งรายละเอียดการเล่นมันจะแคบลง แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเราจะต้องทำการบ้านกับมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าด้วยความที่
อืม
character ของพี่หยางด้วย เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างท้าทาย แล้วผมรู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่สนุก มันมันแอบตื่นเต้นมันมันแอบแบบเฮ้ยเรากำลังเป็นพี่หยางแล้วนี่คือวิธีการกระทำของคนแบบนี้
อืม
แล้วมันได้ผ่านการแสดงออกมาผมรู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้างสนุก
แปลว่าเราต้องกดตัวที่เป็นตัวเราเอาไว้
ใช่ครับ เรียกว่าทิ้งดีกว่าครับแล้วก็เปิดเปิดรับพี่หยางเข้ามาแบบว่าค่อนข้างจะทิ้งตัวทิ้งตัวเองเลยแล้วก็เรียนรู้ว่าพี่หยางเนี่ยเป็นยังไงผ่านตัวแล้วผ่านผ่านผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ครับ
แสดงว่าไม่มีความเป็นต้าอู่ในพี่หยางเลย
โหน้อยครับ
น้อยหรือว่าแทบจะ
อืม
ไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลยอ่ะน้อย
แทบจะไม่มีเลยน้อย
ใช่ครับเพราะว่าแบบ
อ่ะจริงๆพอออฟโรดไปเวิร์กช็อปกับเขามารู้สึกว่าเป็นต้าอู่เลยไหมหรือว่าเป็นพี่หยาง
มีไหม
ผมรู้สึกว่ายังค่อนข้างแตกต่างครับรู้สึกแตกต่างรู้สึก พี่พี่อู๋กับพี่หยางอ่ะเหมือนคนละคนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเขามีความอบอุ่นแล้วก็น่ารักเหมือนกัน ใช่
ก็เกิด
ใช่อันนี้อันนี้แบบเหมือนกันจริงๆแบบผมใช่ครับ
เออ แล้วเรากดดันตรงไหนพอเวิร์กช็อปแล้วอะอันไหนที่รู้สึกว่ายังเป็นกังวลอยู่
เออ
เขาตื่นเต้นแหละใช่ไหม
ตื่นเต้นครับเพราะว่า ครั้งนี้ก็เป็นการแสดงครั้งแรกด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะไกลตัวเพราะว่าการที่เป็นพี่หยางเนี่ยเหมือนกับเราต้องสวมบทบาทอีกบทบาทหนึ่งเลยโทนเสียงการแสดงออกจังหวะการเล่นคือหลายๆอย่างมันเหมือนกับแบบว่าเราเริ่มหนึ่งโดยการนับห้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแต่ว่าไม่ค่อยกังวลเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนๆต่างๆเงี้ยครับน้องออฟโรดเองก็ช่วยได้เยอะแบบเราคุยกันค่อนข้างเยอะมากว่าแบบเอ้ยอะไรที่
อืม อืม
อ่าออฟโรดส่งมาแล้วพี่อู๋แบบทำได้ดีขึ้นบอกได้เลยนะหรือว่าผมแบบทำอย่างนี้แล้วเราดีขึ้นคือช่วยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ๆนักแสดงอะครับก็จะมีพี่ที่มากประสบการณ์นะครับอย่างพี่
อืม อืม
แม็กเก้อย่างเงี้ยเขาก็แบบแสดงละครมาเยอะผมก็บอกว่าฝากด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการแสดงผมก็บอกทุกคนเลยว่าแบบ อะไรอะไรแบบสามารถปรับได้ปรับเลยนะครับอย่าปล่อยผ่านไปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันยากไหมด้วยความที่ผลงานเป็นเรื่องแรกที่แบบว่าเรารับบทนำครั้งแรก
ครับ
มันต้องแบกทั้งเรื่องมันกดดันแค่ไหนต้องไปทำการบ้านมากแค่ไหนแต่ละคน
อืมสำหรับผมอะผมไม่ได้กดดันว่ามันจะออกมาแล้วมันจะต้อง perfect อะไรเงี้ยครับคือพอเราได้รับโอกาสมาเหมือนทุกครั้งที่ผมบอกมาตลอดไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆเนี้ยผมก็จะทำมันให้แบบดีที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยที่มันออกมาถามว่าแบกรับไหมผมแค่คิดว่าผมจะสร้างสรรค์งานศิลปะนี้ออกมาได้แค่ไหนนั่นคือสิ่งที่ผมแค่คาดหวังเลยครับ
อืม อืมใช่ครับ
อ่ะออฟโรดอ่ะ
แล้วตัวผมเองก็รู้สึกว่าการที่เราทำการบ้านแล้วก็อยู่กับบทตรงนี้ครับมันรู้รู้สึกว่ามันก็ทำให้เราซึมซับตัวละครมากขึ้นถามว่ากดดันตรงนั้นไหมก็ไม่ได้กดดันเลยครับรู้สึกว่าสนุกด้วยซ้ำเพราะว่าเราอ่านบทอะเรายังรู้สึกว่าอยากให้แบบทุกคนได้ได้เห็นนะเพราะผมอ่านไปผมขำไปอะแล้วก็รู้สึกว่าเห็นภาพเป็นฉากๆเลยว่าซีนนี้เป็นยังไงก็
อืม
อืม
อยากให้ถึงเดือนสิงหาเร็วๆแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะเปิดกล้องพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าถามว่าพร้อมไหมตัวผมเองคือใจเนี่ยคือพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
แสดงว่าเรือของเราก็เริ่มแล่นออกแล้วหลังจากที่เคยแล่นออกมาจากบ้านแล้วก็พักไปแป๊บนึงชุบ
อืม
ครับ
น้ำมัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มแล่นแล้วเป็นยังไงบ้างฝากฝากให้แฟนคลับว่าไปกับเรือเรา
ก็ฝากด้วยนะครับฝากแฟนคลับแล้วก็ฝากทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ให้มองว่ามันเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับจากพวกเรานะครับก็ตั้งใจสร้างสรรค์คิดซะว่ามันเป็นละครเรื่องหนึ่งลองเปิดใจดูนะครับเพราะว่ามันก็เป็นผลงานที่เราตั้งใจมาก
อืม ครับ
นะฮะก็คิดว่าเรือลำนี้อยากให้มันเล่นไปไกลๆเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ใช่
ผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปขนาดไหนสุดผมก็แค่อยากให้งานแสดงของผมเนี่ยออกมาดีแบบไม่เสียดายเลยที่แบบกลับมาแล้วแบบผลงานแสดงของเรามันมันเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรักไม่รู้ภาษานะฮะสิงหาคมนี้เจอกันครับ
อืม เจอกันนะครับ
สิงหานี่คือได้ดูเลยเหรอหรือว่า
ได้ดู
ได้ดูครับ
ได้ดูครับ
อ่ะแสดงว่าทั้งกรกฎานี่คือถ่ายไปแล้วหรือว่าถ่ายแล้ว
อะไรนะครับ ตอนนี้กำลังกำลังจะเปิดกล้องครับ
กำลังจะเปิดกล้องแล้วครับเดือนนี้แหละครับใกล้ๆเลยฮะ
แล้วสิงหาก็ได้ดูเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อุ้ยเร็วมากเลยนะ
ใช่
แน่นๆเลยครับผม
อืมตอบโจทย์มาก
ทางช่องวันด้วยครับ
ใช่ครับ
ตอบโจทย์มากโอเคครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ